พวกเล่าชาวบ้านแฮดนะครับบ่ว่าสิเป็นหมู่สองหมู่สามแล้วแต่มีความภาคภูมิใจที่ได้เฮ็ดได้สร้างในครั้งนี้
สวัสดีครับเอฟ ซี
งานศาลาที่บ่สามารถสำเร็จไปด้วย
มา ไม่มาได้ไงว่าง
อ่าถ้าขาดพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
คือ
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลให้การสนับสนุน
ถ้าพอมาขอนแก่นแล้วก็กลับไป
บ่ว่าสิเป็นบริษัทร้านค้าห้าง
กลับบ้านอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ กลับพาเพิ่นกลับบ้านแล้วก็ยังมานี่เลย
ร้านต่างๆ แม้แต่การสนับสนุนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
นี่คือวัตถุประสงค์ ในการจัดงานนะครับผมนี่
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นบริษัทกระเบื้อง
ทีม เอฟ ซี คนหลายครับคนหลายครับ
เอส ซี จี บริษัทสยามเคมีนะครับอ่าแอนปิแอนปิโตเคมีคอนนะครับอ่าบริษัทสยามแก๊สแล้วก็พ่อค้าประชาชน แล้วก็ที่สิขาดบ่ได้สร้างศาลาหลังนี้ก็ต้องมีขั้วหลักนะครับ คือของท่านรองทวีคุณนายเพ็ญศรีโสนะครับเพิ่นก็เป็นขั้วหลักในการก่อสร้างศาลาการประเรียน
โอ้ยใครมา
อ่ากรรมการหารือ้
ใครมาสวัสดีจ้าอู อะฮะไปไหน
กันแล้ว กินข้าวกินน้ำกันเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเพื่อที่สิดำเนินการหาให้พี่ให้น้องกิน
กลับบ้านแล้วเหรอคะ สวัสดีครับ กลับไปไหนไปไหนแล้ว
ฉะนั้นแล้วผมอยากขอพ่อแม่พี่น้องอยู่หม่องนี้นะครับ
ฮะจะไปไหน มาดูงานเหรอโอ้ยบอสบอสบอสเรามาดูงานวันนี้โอ้ยเก่งมากก็เก่งมาก
ช่วยปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับคุณทวีกับคุณนายเพ็ญศรีที่เพิ่นเป็นขั้วหลักให้กับ
สูงตัวสูงตัวสูงขึ้นนะเนี่ย
การสร้างศาลาในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สูงมากเลย
ครับ
สวยด้วย
หลายๆหน่วยงานนะครับที่ก่อนที่สิจัดงานมานี่สิ่งที่สิขาดบ่ได้
ไหวไหม จ้า
ก็คือจัง
มามาขึ้นมา
เสียท่องดีนะครับคุณนายจิรพรโนนพลนะครับ
ตุ้ยตุ้ย เอาบอสขึ้นหน่อยบอสมาดูงานวันนี้บอสมาดูงาน
ได้เป็นตัวแทนได้เป็นผู้สนับสนุนหลักในการบริจาคเสื้อผ้าให้กับคณะนางรำให้กับคณะการจัดงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ผักมีซีใบที่จัดงานเมื่อนี้ประสบความสำเร็จนะครับก็บ่ว่าสิเป็นอาฟูนะครับเกเอียงหอมหัวใหญ่แล้วก็คุณวิรยุทธ์คุณกุหลาบโมคลัตเฮียหลงเจแสงปัญญานะครับบ้านคำเปียแล้วก็เฮียซอนนะครับจากโคราชตีพอผู้ใหญ่นิพนธ์หมู่สามเพิ่นได้ประสานมาขอบคุณขอบคุณไปยังโรงน้ำกนกทาราอ่าออยลี่บิวตี้ช็อปอ่า
<laughs>
ร้านน้ำสวนบัว ร้านน้ำของคุณดุลยาวรรณชัย และกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จไปด้วยดี เมื่อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน ที่ศาลาหลังนี้ประสบความสำเร็จลงได้กับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาให้กำลังแรงใจซึ่งเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงและก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตในสากลโลกนี้ ร่วมไปถึงบารมีปู่ขุนทึ่งพญาแห่ บารมีปู่ไพโรจน์สารคุณเจ้าวัดเจ้าว่าที่รักษาบ้านแหดเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกครัวเรือน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีน้ำกันสุขุสุขคนขอบพระคุณครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านจันศรีฝ่ายลุยเป็นอย่างสูงค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้เพื่อนอีกสักเทื่อนะคะ โอ้ยสะออนเนาะค่ะเนาะมีผู้นำเข้มแข็งนะคะเนาะเหตุสำเร็จด้วยดีลำดับต่อไปค่ะสิได้เรียนเชิญหัวหน้าทางชรบนะคะก็คือท่านกำนันทวีชัยชาตินะคะได้พบปะกับพี่กับน้องนะคะแล้วก็บอกแนวปฏิบัติในการชมหมอลำต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแฮดที่รักและเคารพและ พี่น้องที่มาชม ในค่ำคืนนี้ครับผมนายทวีชัยชาติกำนันตำบลบ้านแฮดนะครับก็ได้นำทีมงานฝ่ายปกครองของเฮานะครับเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลบ้านแฮดผู้ซอยแพทย์สารวัตรนะครับและชุดชลบเข้ามาค่ำคืนนี้เข้ามาดูแลรักษาความสงบให้กับการกับงานในค่ำคืนนี้จะให้พี่น้องเฮามวลสนุกสนานได้เต็มที่วัตถุประสงค์ที่ท่านนายกกล่าวไปแล้วนะครับผมก็ อยากให้ถือว่าประสบผลสำเร็จในการจัดงานในครั้งนี้สำหรับพวกผมเองนะครับทีมงานฝ่ายปกครองเฮาสิ มีการมีงานที่ใสนะครับตำบลของเฮา ทั้งหมดนะครับสีมา ซอยกันนะครับในการที่ดูแลรักษาความสงบให้กับพี่กับน้องของเราครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็มีหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นจุดชลบหมู่บ้านหรือจุดเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะอยู่ข้างล่างกับจุดสหนะครับเนาะ ค่ำคืนนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องเข้ามวลสนุกสนานเต็มที่นะครับแต่ว่า เล็กๆน้อยๆถ้ากระทบกระทั่งก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับก็อย่าให้ไม่อยากให้เกิดในการในงานนะครับอยากให้เข้ามวลซืนกันเต็มที่นะครับครับสำหรับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมกับบอจากไอ้เอ้ยหลายก็นี่นะครับก็อยากให้พี่น้องเข้าร่วมสนุกสนานกันเต็มที่นะครับคืนนี้ครับก็ขอกราบสวัสดีครับผม
คนเริ่มมาแล้วครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านลงนั่งที่รับรองนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยค่ะ เป็นยังไงคะเราพร้อมที่จะรับชมการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์กันหรือยังคะ พร้อมไหมคะ พร้อมถ้าพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ และที่ขอบคุณเด้อสิบลืมครัวแม่ติ๋วขอเสียงครัวแม่ติ๋วหน่อยค่ะ เป็นแม่ครัวตลอดงานต้องขอบคุณทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะและโอกาสนี้เราจะยกเวทีแห่งนี้ให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
ความสุขความบันเทิงบนเวที สาวน้อยลำเพลินโชว์ ร่วมกับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ขอจูงมือสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศการแสดงบนเวที ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ณโอกาสบัดนี้ เชิญครับเชิญครับ
เปิดวิวัฒนาการหมอลำเพลินวงใหม่ ภายใต้การบริหารสองผู้นำคุณภาพ โดยมีบอสโจยมนินทร์และเฮียหน่อยหมอลำไอดอล ที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ แห่งวงการหมอลำ เพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานให้คงอยู่กับคนไทยและสู่สากล ให้คนทั้งโลกได้รู้จักว่าวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมของคนอีสาน
เอาครับฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ